ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขิมยิ้มแฉ่ง Channel นะคะ หรือแม่หมอขิมขิมนะคะ วันนี้นะคะ ขิมก็จะมาถ่าย vlog สั้นๆ จะไปซื้อเครื่องมือทำมาหากินใหม่ค่ะ ซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิก สีเซียร่าบลูนะคะ ไปดูกันว่ามันจะมีเครื่องไหมจริงๆ คือไม่ได้จองไม่ได้อะไรเลย <laughs> จองไม่เป็นนะคะ ไม่เคยซื้อ iPhone นี่เป็น iPhone เครื่องแรกเนาะ ตอนแรกก็ลังเลใจเหมือนกันนะว่าจะซื้อดีไหม เอ๊ะ หรือจะยังไง อะไรยังไงนะคะ แต่ด้วยความที่แบบงานเราเนาะ มันเกี่ยวกับคอนเทนต์ เกี่ยวกับวิดีโอ อะไรหลายอย่างโดยตรงเลย ก็เลยแบบเฮ้ยซื้อรุ่นที่มันดีไปเลยดีกว่า เออ ซื้อไปเลยค่ะ ก็ไปเช็คราคามาก็ประมาณ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย ค่าเบตเตอร์นู่นนั่นนี่ก็อาจจะปาไปกับ สี่หมื่นแปดพัน ทุกคน เห็นราคาแล้วแบบใจหวิว <laughs> เห็นราคาแล้วแบบใจหวิวนะคะทุกคน ครึ่งแสนนะคะ เกือบครึ่งแสนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดือนนี้เราขายของได้กำไรเยอะ เราก็เลยจะแบ่งไปซื้อนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันว่าขิมจะไป walk in ไปซื้อสดเลย จะมีเครื่องไหม หรือว่าจะต้องจองก่อน ถ้าจะต้องจองเนี่ยก็คงจะ โอ้ยไม่อยากรออ่ะ คือมันจำเป็นต้องใช้จริงๆ โทรศัพท์อีกเครื่องคือไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อกันค่ะทุกคน ขออนุญาตใส่หมวกก่อนนะคะ วันนี้เราจะไปซื้อกันที่บิ๊กซีกาฬสินธุ์นะ โอ้ยแว่นนี่เนาะ ใส่แว่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อ iPhone กันค่ะทุกคน โทรศัพท์เครื่องแรกเลยนะ เอาตรงไม่เคยซื้อมือถือที่แพงขนาดนี้มาก่อน แต่ด้วยความแบบเออ เอาเถอะ อืม ใช้ในงาน เราจะใช้มันมาทำเงินมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ไปซื้อกัน หายใจเข้าลึกๆ แหม่ ปีนี้คือเป็นปีที่เปย์ตัวเองหมดเยอะมาก แต่นั่นแหละ ทำงานเหนื่อยมาทั้งปีแล้ว เอาบ้าง เราต้องมีบ้างเพื่อที่จะเป็นการขีดเป้าหมายความสำเร็จของเรา นะคะ ถึงแล้วนะคะ เราไปซื้อกัน ตัวเบาค่ะวันนี้ กระเป๋าเบา ไป ทุกคนคะ คือเซราบูไม่มี เหลือแต่สีทอง ไม่ได้อยากได้สีทองอะแต่ว่าสีทองก็สวย สีทอง อุ้ยแต่สีทองก็สวยนะ โดนไฟมันก็สวย
สีมันไม่อยากแม่มันสีนี้นั่นน่ะ
สีสีฟ้าสวยกว่า ดูสิ นี่มันสีมงคลของคนเกิดวันศุกร์ชัดๆ จองไว้รถเนาะ พี่คะวันวันไหนนะได้ของ
ประมาณสัปดาห์
สัปดาห์
สัปดาห์หนึ่งครับสัปดาห์ไม่เกินสองสัปดาห์
ไม่เกินสองสัปดาห์ ไอวอล์ก
<laughs> พอกัน
โอเค เอาเอา ทุกคนคะ คือสรุปไม่ได้ เราก็ต้องจองค่ะ คือมันเหลืออยู่เครื่องเดียว <laughs> เหลืออยู่เครื่องเดียวเท่านั้น แล้วมีคนฉวยไปแล้วค่ะ ฉกฉวยไปแล้ว สรุปคือต้องจองค่ะ ต้องจองอย่างเดียว เดี๋ยวเรารอรับเครื่องอย่างเดียวนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
Soon after.
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะเราก็มารับเครื่องนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอต่อคิวเพราะว่าเขานัดมารับเครื่องหลายคนมากๆเลยแล้วมันก็ตอนแรกคิดว่าจะนานนะคิดว่าจะรอประมาณเจ็ดวัน <laughs> แต่นี่ประมาณสี่วันได้เครื่องเลยเร็วมาก เดี๋ยวนี้เรารอมารับเครื่องกันนะคะ แล้วก็ จ่ายตังค่ะ มารับเครื่องแล้วนะคะทุกคน
เอาไวไฟเนาะ
ห้าหมื่น
ใสมันเป็น
สวยมากแต่ว่าแอบหนักแอบหนักนิดนึง
อันนั้นไงก็เลย มันแข็งเลยกลัวเพราะว่าอันนี้อากาศเด้อ
สวยสุดๆ รางวัลชิ้นแรกของตัวเองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนได้เครื่องเราเรียบร้อย จัดการทุกอย่างเรียบร้อย บริการดีมากค่ะ สาขากาฬสินธุ์บิ๊กซีนะคะ